สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั่วประเทศและก็ทั่วโลก มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มาพ้อมื้อนี้ก็สิ มาคุยเรื่อง พี่น้องยังจำคลิปพ่อกรรชัย ยายไล่บอกถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งบอกกับน้องปอมแปมบอก น้องปอมแปมเนาะ บอกเกี่ยวกับอีหล่าว่าเป็นผู้ใดจังซี่นะ กรรชัยละว่า <laughs> ยายไล่ละว่าเป็น อาจสิเป็นเราอาจสิเชื่อว่า เราเป็นองครักษ์อีหล่านะ อีหล่าอาจสิเป็นผู้มีบุญญาบารมีก็ได้จังซี่แล้วว่ามีเป็น คล้ายเราเป็นบริวารจังซี่นะ ยายไล่บอกยายไล่บอกถึงอีหล่าเนาะ ผมก็ คิดคือเราเด้ ตามที่ผมสังเกตมานี่ก็คิดคือยายไล่นั่นแหละ อุ๋งอิ๋งนี่อาจสิเป็นคนที่มี คล้ายๆว่าไอ้ เจ้าหญิงหรือเป็นไอ้ เจ้านางเมืองใดเมืองหนึ่งจังซี่นะ คนที่ เห็นนางนี่ คล้ายๆฮักแพงหลายคือจั่ง คือจั่งน้องอิงสิไปไสนี่ เห็นบ่ มื้อมื้อคืนวันที่หนึ่งเนาะไปบางบอนนี่ก็มีคุณตาคนหนึ่งเนาะท่าอีหล่าเป็นปีแล้วพี่น้อง เราเราไปเห็นอีหล่าแล้วก็จนไห้ออกมาเห็นบ่ เหตุการณ์มันนี่ก็หลายเหตุการณ์แบบนี้พ้อหลายพ้อทุกแทบทุกงานเลย คนไห้นำอีหล่าได้จับมือจับหยังก็ดีใจจังซี่นะ แล้วก็เมื่อคืนอยู่อยู่ทูไปแต่มีแล้วคนคนตาบอดก็ไปหาอีหล่าเนาะ เอาทั้งไห้ ทั้งไห้ทั้งดีใจทั้งสู้สิฮอดสิก้มกราบอีหล่าแหม อีหล่าเนี่ยแนว ผู้ใดก็เว้าคำเดียวกันนะเธอคือใครนางเป็นไผจังซี่นะ ผู้ใดก็ในใจผมก็คิดคือกันล่ะกับไอ้ยายไล่นั่นนะ ว่าอุ๋งอิ๋งอาจสิเป็นคนที่ว่า เจ้านางแห่งเมืองใดเมืองหนึ่งสินะคือจั่งเฮา คือจั่งไอ้ คือจั่งว่า ฮู้ข่าวว่าเพิ่นสิไปเมืองนั้นเมืองนี้จังซี่นะ ไปเมืองนั้นก็สิมีคนเอ้ย เจ้านางไอ้อุ๋งอิ๋งสิไปเมืองนั้นเมืองนี้ก็สิมีคนมาดักท่ามาเอาหยังมาต้อนมา เอาหยังมาให้จังซี่นะ เอาเงินเอาคำมาให้เอาแนวอยากแนวกินมาให้ว่า ดีใจละ สิไปเมืองนั้นเมืองนี้ก็สิมีคนฮู้ข่าวจังซี่นะคือจั่งฮู้ข่าวว่าอีหล่าสิไปเมืองนั้นเมืองนี้จังซี่ ไปเล่นอยู่หั่นนี่ก็สิมีคนมาต้อนรับตลอดแม้แต่ก้าวลงรถแล้วพี่น้อง ก้าวลงจากรถก็มีคนเอานั่นเอาเงินเอาคำมาให้นะแม่ อ้าผมเกิดมาก็บ่เคยพ้อเคยเห็นนี่พี่น้องเอ้ยมันมันแปลกอยู่เดะ นักร้องก็ดังๆก็เสียงดีหลาย เสียงดีก็งี้ก็มีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามัน มันต่างกันนะ มันต่างกันบ่แม่นว่าเฮา อันเสียงดีก็ต่างหากเอ่อความกตัญญูก็ต่างหากแต่ว่าในในความเชื่อลึกๆนี่นะ อุ๋งอิ๋งสิต่างจากคนอื่นเลย เฮ็ดให้คนไห้นำไห้แบบ ได้จับมือจับไม้สิขนคิงลุกเป็นสิแหม เออคือจั่งคนเอาคล้ายๆว่าเอาของไปถวายคันแม่นคันแม่นเจ้านางคือเป็น ธิดาจังซี่คือว่าเอาของไปถวายเพิ่นจังซี่จังซี่นะ เอาไปถวายจังซี่แหมอยากเห็นคือเพิ่นสิมาเมืองนั้นเมืองนี้เอาของไปถวายจังซี่ดีอยากเห็นหลายจังซี่นะ ดีใจหลายกันได้เห็นคันเปรียบเหมือนอันแบบเจ้านางนี่นี่ เจ้านางคือพระธิดาเมืองไหนเมืองหนึ่งสิมาเสด็จมาจังซี่นะ อุ๋งอิ๋งก็คล้ายๆกันนะพี่น้อง ก็จังโอ้มื้อนี้สิไปพุ่นเด้อไปมื้อนั้นเด้อเนี่ย เตรียมแล้วทั้งพี่เตรียมของสิมาให้แล้วเงินค้ำกำเกี่ยว เอาให้แล้วก็บ่ได้ว่าเสียดายเด้บ่มีคนบ่มีความว่าเสียดายเด้ คนให้ด้วยใจอีหลีเด้ เออ ให้ด้วยใจเห็นบ่ยายอันที่ว่า ขายที่ดินได้เป็นนั่นเอาเงินมาเป็นแสนนะบ่มีความเสียดายเลยพี่น้อง คนเอาเงินเอาคำมาให้บ่มีความว่าเสียดาย แม่นแท้มีหลายเขาเจ้ายังอยากให้หลายนะ อืม พอได้จับมือจับไม้ได้กอดได้ จับมือน้อยๆคนนี้แฮงคนยังอยากจับแฮงพี่น้องคือยังเป็นมือโศกมือหมานจังซี่นะ ผู้ใดก็ ผู้ใดก็อยากจับผมยังอยากจับแต่บ่แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไปหานี่ ผมจับผมก็สิจับมือน้อยๆงอๆนั่นแหละ <laughs> เลยเก็ดหนึ่งนั่นล่ะ อืม นี่ล่ะ มันบ่น่าเชื่อมันก็มันก็คือคล้ายว่า ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะบางคนมันก็เชื่อ ผู้คนบ่เชื่อก็แล้วไปแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าอุ๋งอิ๋งนี่ต้องเป็นคนที่ว่า มีศักดิ์สูง ที่ว่ามาเกิดมีแบบ คนมีบุญญาบารมีมาเกิดในชาตินี้มีคนฮักคนหอมหลายพี่น้อง คนอื่นเขาเจ้าก็ฮักอยู่แต่ว่ามันต่างจากอุ๋งอิ๋ง ต่างจากอุ๋งอิ๋งหลายที่เฮาตามสัมผัสมาทุกคนเนาะ มันต่างกันเนี่ย แม้แต่อุ๋งอิ๋งนี่เห็นคนคนเห็น หน้าอีหลานก็ไห้แล้ว ที่ร้องเพลงขึ้นนี่ก็น้ำตาแตกแล้วคนน่ะบ่มีมีบ่คน เห็นหน้าคนจับมือได้จับมือจับไม้คือไห้ แม้แต่ผู้เฒ่าผู้โท เออผู้เฒ่าเห็นหน้าไห้งุยๆแล้วเห็นอีหลาเนี่ย แม้แต่พระพระสงฆ์องค์พระเจ้าเกจิอาจารย์ต่างๆก็ถามหาแต่อีหลาเอ้ามันคือจังหลวงปู่สูงเสีย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออีหลีเด้พี่น้องเอ้ย คิดคือกันกับยายไล่นี่ล่ะ ผู้ใดเห็นเล่านี่อาจสิมีน้ำหูน้ำตาน้ำหยังน้ำไห้น้ำสิเห็นเล่าไห้ก็ไห้นำเสีย เพราะว่าอาจสิเป็น บุญภาวาสนาคือเป็นองครักษ์เล่าตะกอนตะใดนะมันแบบมัน เคยผูกพันมาตะกอนตะใดจังซี่นะพี่น้องคิดคิดคือกันกับยายไล่ผมคิดคือกันเด้ ทางนี้เป็นไผมึงเฮ็ดให้เฮานี่ไห้น้ำตาเสียน้ำตานำจังซี่เด้ เสียน้ำหูน้ำตานำอยู่ตลอดมันร้องเพลงร้องหยัง คำบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ความบัดนี้ มันมันต่างจากนักร้องทั่วไปเลยอุ๋งอิ๋งนะ เพราะว่านะฮัก ฮักในเสียงของน้องนี่ว่ามันมันมีหลายอย่างที่เฮาแบบ เว้าบ่ได้จังซี่นะ มีหลายอย่างในตัวเนาะนางนี่นะเฮ็ดให้เฮา เว้าบ่ได้มัน เว้าออกมาจักสิเว้าจั่งใดเนาะมัน คือคำว่าโจรล่ะว่ามันมันมีบางอย่างในตัวนางที่ว่าเฮา มองบ่เห็นจังซี่นะ คิดคือบอสโจคือคิดคือแบบยายไล่กันเด้ผู้ใดก็คิด ผู้ใดก็คิดคือกันหมดนั่นล่ะ จากคนบ่เคยเบิ่งหมอลำเหมาคนไทยคนใต้คน เหนือคนหยังบ่เคยเบิ่งหมอลำจักเที่ยคนก็ก็มาติดตามญ้อนอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหมมันเป็นตาเหลือเชื่อเด้ เออ คนบ่มักหมอลำก็ยังกลับเบิ่งหมอลำเฮ็ดให้คนนอดออกเหล้าออกเล่นการพนันออกได้เอาคิดเบิ่ง บ่ได้เบิ่งอีหล่านี่อยู่บ่ได้จังซี้ แต่เหลือเชื่อเด้พี่น้องเอ้ย แล้วบ่แม่นว่าเฮ็ดให้บ่แม่นว่าดังแต่สาวน้อยนี่วงการหมอลำก็มีการ ไอ้บูมขึ้นมา มีการแข่งขันกันสูงจังซี้นะ ตลาดวงแต่หยังก็มีการ เห็นเพี้ยนเริ่ม กระแสก็มาพร้อมๆกันจังซี้บ่แม่นว่าแต่ช่วงสาวน้อยวงอื่นก็ดังคือกันเด้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อีหล่าวิ่งเข้ามานี่พี่น้อง อีหล่าผมเหลือเชื่อแนวเดียวนี่แหละ พี่น้องคิดคิดคือผมบ่พี่น้อง เออ คันคิดคือผมก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปในเด้อพี่น้องเด้อ เออ เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมาคุย มาคุยตามผมคิดไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อเอาท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุกการติดตาม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ